ฮะโอ้เดี๋ยว นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ติดอยู่นี่นี่ อืมเรียบร้อย อุ้ยหลังนู้นมีเอียงเหมือนกันหลังนู้นก็มีเอียง ด่านนี้นี่เหรา นี่เหรา อืม ตัวคู่เลยเนี่ยด่านเดียว ไปครับสวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ตีตีห้า หกโมงแล้วแหละ โอ้โห หลังแรกลั่นนะครับ ลั่น เนี่ยดูดิ ความหนูมันรูนะครับไม่เข้านะครับด้วงอะมันไม่เข้าเลยนะ อืม ฮะโอ้เดี๋ยว นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ติดอยู่นี่นี่ อือหือเรียบร้อย อุ้ยหลังนู้นมีเอียงเหมือนกันหลังนู้นก็มีเอียง ด่านเดียวนี่เหรา นี่เหรา หืม สองตัวคู่เลยเนี่ยด่านเดียว นี่ด่านเดียวกันเลย เนี่ยนั่นหลังนะ นี่หลังนึงด่านเดียวกันเลยเนี่ยทางมันวิ่งออกมาอย่างนี้เนี่ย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  โอ้ มันไปนะปลดก่อน มาดูจุดนี้สามหลัง ฮะโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย หลังนี้มันชนนะครับชนบิดออกมานี่ไงมาโดนหลังนี้ไง เรียบร้อยไงอืม เอาเรื่อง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  ซ้ำเขานะครับ อืมนี่ หนูรุ่นๆไปเดี๋ยวปลดก่อน นี่นะครับเมื่อคืนผมใส่ไว้ข้างบนเนี่ย มันล่อบ่วงผมขาดเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอยแฟะอยู่เนี่ย เนี่ย ขาดเลยนะครับ แล้วผมมาใส่ดักไว้นี่มันแม่งลั่นอีก แสดงว่าหนูแม่งรู้จัด ตะกี้ ใส่ตรงนั้นไว้สามหลังลั่นหมดเลยสามหลัง ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่า มันมีคนมาใส่อยู่นะครับมีคนมาดักอยู่นี่ ไม่รู้ว่าเขาแกล้งผมหรือเปล่านะ แต่คงไม่น่าจะแกล้งมั้งไม่รู้เหมือนกันเดาเอา เมื่อคืนก็ลั่นนะครับหลังเนี้ย หลังนี้ลั่นหลังเนี้ยลั่นหลังโน้นขาดเออมันก็เป็นไปได้ เอา ไป ตามไหนตามนั้น นี่ครับหลังนี้ เมื่อคืนก็ลั่นเช้ามาก็ลั่นแสดงว่าหนูรู้จัดนะครับ ตามหลักนี่ถ้าเมื่อคืนลั่นนี่ผมปรับบ่วงไว้เนี่ย เช้ามาต้องติด <laughs> แต่นี้ไม่ติดนะช่างมันแต่ก็เขาดักกันจนรู้นะครับ ไป ค่อยว่ากัน วันนี้จะออกที่ไหนต่อหมดละ กราฟหลังสุดท้ายละ ไม่มีละ ไปครับฝากติดตามด้วย มีให้ชมแค่นี้แหละ เพราะว่าถ่ายถ่ายให้ดูเฉพาะหลังที่ติดนะครับ หลังที่ไม่ติดก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู แล้วก็หลังที่ลั่นๆก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ขอโทษด้วย นี่นะครับ สามตัว ขึ้นตัวนึง แต่แต่แต่ขึ้นไม่รู้ว่าได้ถ่ายคลิปหรือเปล่านะครับ แบบเมาจัดเลยเมื่อคืนนะ <laughs> นี่ ซ้ำเขาพอได้กินนะครับเนี่ย ซ้ำเขา เขาก็ดักกันทุกวัน แต่เขาใช้กับบางทีก็ฟ้าผ่าเล็ก บางทีก็ใช้ วงเดือน วงเดือนก็คือวงกลมนั่นแหละครับ ผมเห็นแล้วว่าเขาใช้กับอะไรแต่เราก็เอาบ่วงมาใส่เสริมไว้ เดี๋ยวหนูมันติดบ่วงหมดแล้วครับ กับเล็กช่วงนี้มันยังไม่อดเหยื่อ มันก็ติดหมดแหละ ถ้าเป็นบ่วงนะถ้ามันวิ่งนะ อืม อย่างเมื่อกี้เนี่ยติดตรงนี้สองตัวคู่เลยเนี่ย <laughs> อ่ะ เอาละพอได้กินใส่บ่วง ชิปหลังได้ไหมนี่ เนี่ยบ่วงอะ เนี่ยกี่หลังวะ ชิปก็หลัง แค่นั้นแหละ ไปครับฝากติดตามด้วย เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันต่อว่าวันนี้จะออกที่ไหน